ครับ สวัสดีครับ ผมนายเชื้อเฟื่องหายกำนันตำบลวัดยางงามนะครับ ตอนนี้ของเราได้มีโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ คือของเรานี้ได้มีการปลูกผักสวนครัวมีพวกหลายชนิดครับ มีทั้งตะไคร้มีมะละกอมีพริก มีข่า มีโหระพา มีมะเขือ มีมะเขือ มีทั้งตะไคร้นะครับ แล้วก็มีทั้งผลไม้ทั้งริมทางนี้นะครับ และมีผักชีฝรั่งนะครับ เจ้าของเขาก็ได้อนุญาตให้ใช้ คือไว้ให้ปลูกผักพืชสวนครัวเอาไว้ ให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มาเก็บเอาไปกินเอาไปใช้นะครับ เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร และได้มีความรักสามัคคีร่วมกันทำร่วมกันปลูกและได้มาเก็บเกี่ยวสิ่งของเหล่านี้เอาไปกินเอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดในรายได้ทางรายได้ส่วนหนึ่งของประชาชนในพื้นที่ครับ ขอบคุณครับ